สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงมอมอยมอมอมอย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  วันนี้มา part two <laughs> part one งงอะไรอ่ะอ๋อรีวิวเมื่อกี้ไง <laughs> ก็วันนี้จะมาทำผัดไทย วันนี้อารมณ์ดี อยากทำผัดไทยกินก็เลย จะทำคลิปด้วย ปกติก็แบบขี้เกียจไหมบางทีก็เนาะอืม นี่ก็คือไม่ได้ทำคลิปมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็สักหน่อยกันละกัน ทีนี้ผัดไทยเนี่ยนะ คลิปนี้เนี่ยบางคนอาจจะแบบโอ๊ยพี่ดิบพี่ดิบต้องสอนหนูแน่เลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วขอโทษนะพอดีฉันไปได้อันนี้มาเว้ยอ่านออกไหมอะไม่ออกได้ภาษาญี่ปุ่นแต่คนอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็จะแบบเฮ้ยนายนายไปได้มันได้ยังไงนะคือจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นซอสผัดไทยที่แบบสำเร็จอะเราได้มาจากเออเราไปซื้อมาจากที่ไหนวะคาราดี้มั้งมันจะมีร้านที่แบบขายเหมือนจริงๆเขาขายกาแฟนะแต่ว่าเขาก็จะเป็นเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆซูเปอร์เล็กๆที่จะเน้นไปทางพวกอาอาหารนำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอาหารเอเชียอินเดียอิตาลีฝรั่งเศสอะไรที่แบบ import อะไม่ใช่ของญี่ปุ่นเขาจะมีค่อนข้างเยอะร้านนี้ค่อนข้างดังในญี่ปุ่นนะชื่อคาราดี้ก็นี่แหละฉันไปได้มาคือมันเป็นสิ่งดีงามที่เราควรจะต้องซื้อกลับมาที่บ้านแล้วราคาก็ไม่ได้แพงเอ้ยขอโทษฉันไม่ได้ไปได้มาจากที่คาราดี้นี่หว่าขวดนี้นะคะซื้อมาจากร้านเอ่อมันจะเป็นซูเปอร์โอ้ยตายฉันจำชื่อซูเปอร์ไม่ได้ขออภัยแต่มันจะเป็นซูเปอร์ที่เหมือนคล้ายๆคล้ายๆแมคโครบ้านเราแต่เล็กกว่าเหมือนมินิโลตัสอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันจะเป็นซูเปอร์เล็กๆกันนะซึ่งซูเปอร์เนี้ยเขาจะเป็นลักษณะขายส่งขายส่งให้อ่าเขาเรียกอะไรพวกที่ทำร้านอาหารน่ะเขาจะมาซื้อของที่นี่แล้วก็เอาไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ไปได้เส้นเล็กที่นั่นมาซึ่งราคามันจะไม่ค่อยแพงแล้วแพ็คหนึ่งก็แต่พูดถึงขนาดของแพ็คมันก็เท่าๆกับในห้างอื่นที่ขายอะนะแต่ว่าห้างอื่นเหมือนกับว่าไอ้พวกเนี้ยซอสผัดไทยเส้นเล็กอะคือคนญี่ปุ่นทั่วไปมันทำกินกันไม่เป็นนึกออกปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเอามาขายแต่ถ้าเขาตัดสินใจที่จะเอามาขายแล้วหมายถึงห้างทั่วไปนะถ้ามันตัดสินใจเอามาขายแล้วนั่นคือเขาต้องขายราคาที่แบบแพงนิดนึงมั้งอาจจะเป็นเพราะเขาไปได้มาแพงหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าไอ้ห้างที่ฉันไปได้มาเนี่ยมันเป็นร้านขายส่งเพราะฉะนั้นพวกที่ทำร้านอาหารไทยหรือว่าอาหารเอเชียเขาก็จะมาซื้ออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมนุษย์ญี่ปุ่นที่กินผัดไทยในร้านอาหารไทยก็ไม่ใช่ฝีมือหรอกนะใช่เนี่ยแหละ นั่นรวมไปถึงผัวอีฉันด้วยในวันนี้นะคะ <laughs> ทีนี้มีอะไรบ้าง มีเส้นเล็ก ซึ่งอีฉันก็เป็นเส้นเล็กแบบแข็งแข็งแข็งแห้งๆอะนะ ได้มา ก็แช่น้ำไว้นี่แช่น้ำอยู่ แล้วก็จะมีซอสผัดไทยอันเนี้ย ถ้าวันใดที่ซอสผัดไทยขวดนี้หมด แล้วดิฉันแบบมีอารมณ์ที่แบบ เออ ฉันอยากจะทำซอสด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ก็ ก็จะพยายามหาสูตรแล้วก็มาทำให้กินกันนะ แต่ว่าณจุดๆนี้ก็พูดถึงแกอยู่ไทยแกก็ง่ายกว่าฉันไหม ง่ายกว่าดิ ไปหาซื้อซอสพวกน่าจะง่ายกว่า ต่อไป นี่ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร ภาษาญี่ปุ่นเรียกนีลา ภาษาไทยเรียกอะไร กุ้ยช่าย เออ กุ้ยช่าย เออ กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย ได้มา ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่านิลา ลามานิลา ขึ้นต้นเป็นมาลีซ้อน พอแตกใบอ่อน กลายเป็นกุ้ยช่าย เฮ้ ต่อไป ถั่ว งอก ต่อไปสำคัญมาก จุ้ง ซื้อลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเห็นไหม ดี ถ้าไม่ซื้อลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอปะ แม่งขายตัวละ ห้าสิบ เยน ปวดใจ อย่าไปคิดตีเป็นเงินไทยนะ อาหารการกินที่ญี่ปุ่นเนี่ย แม่งเจ็บ พูดเลยว่าเจ็บหนัก <laughs> ต่อไปคือ แกะลืมบอก ผักดอง เนี่ย เขาเรียกอะไรวะ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นหัวไชเท้าดอง ซึ่งเราจะเอามาใช้แทน เขาเรียกอะไร กุ้ยช่ายเหรอ เอ๊ะ กุ้ยช่ายปะ เนาะ กุ้ยช่ายไหม <laughs> น่าจะกุ้ยช่ายนะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ น่าจะใช่กุ้ยช่าย นั่นแหละ ก็เอามาใช้แทนกันได้ รสชาติใกล้เคียงอยู่ เราใช้เวลาเราทำผัดไทยทีไรเราก็ใช้อันเนี้ยทำทุกทีเลย ได้อยู่ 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 ทีนี้ขั้นตอนที่เราควรจะต้องทำนะคะ ก็คือ หนึ่ง แช่เส้น สอง แกะกุ้ง สาม เมา ระหว่างที่เราแกะกุ้งเนี่ย สามีและลูกของอีฉันเนี่ยก็ไปอาบน้ำอยู่ Hello
Hello.
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็จับตารอดูอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คลิปทำกับข้าวของชาวบ้านคนอื่นๆเขาเนี่ยนะ ก็จะทำกันไม่นานหรอก แป๊บหนึ่ง ห้านาที สิบนาที อะไรเงี้ย ใครจะไปทำกับข้าวนานใช่ปะ คลิปของคุณนายประดิษฐ์เป็นชั่วโมง หลายคนก็บ่นว่าพี่ดิบทำไมไม่ทำคลิปยาวๆแล้วเดี๋ยวนี้ อะไรเงี้ย อยากทำแต่ว่าลูกไง มีลูกอะไรเงี้ย ก็ทำยาก ที่จะแบบมานั่งเมาส์เป็นชั่วโมงนานๆอะไรเงี้ย เมื่อก่อนลูกคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่หรอก พอลูกสองก็เวลามันก็น้อยนะ ทีนี้จะมาเมาส์อะไร เมาส์ข่าวไหม เออ ฮาโกเนะ ช่วงนี้คนที่มาญี่ปุ่นอาจจะเคยได้ไปเที่ยวกันบ้าง ฮาโกเนะ ไอ้นี่เว้ย เขาเรียกอะไรนะ ภูเขา ภูเขา ก็ไม่ใช่ภูเขาไฟหรอกนะ เขาเรียกอะไร แมกมาอะไรเงี้ยมันปะทุข้างล่างอะ ปกติไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นที่เขาเอาไข่ไปต้มแล้วไข่มันจะเป็นสีดำๆอะ นั่นแหละเขาปิดตรงนั้นแหละเพราะเหมือนแบบมันมีควันแล้วข้างล่างมันแบบจะปะทุอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าสมมุติว่ามันปะทุจริงขึ้นมานะก็อาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นควันแล้วก็เป็นขี้เถ้าอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าที่เรากลัวก็คือกลัวว่า พอแผ่นผืนดินข้างล่างมันขยับเขย่าบ่อยๆเข้าเล็กๆๆๆอะไรเงี้ยนะก็กลัวว่าสักวันหนึ่งมันจะแบบบูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็กลัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ ทำการจัดเตรียมเคยรีวิวไปแล้วนะเป็นพวกอะไรนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ ข้าวของที่จะต้องเตรียมเอาไว้ในกรณีที่ถ้ามีแผ่นดินไหว แล้วเราจะต้องอยู่รอดได้ ด้วยตัวเอง เคยเคยทำคลิปไปละไปหาดูกันแล้วกัน ซึ่งอันนั้นน่ะเคยทำไว้นานแล้วเพราะว่า หลังจากที่แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นใหญ่ๆครั้งหนึ่งอ่ะก็ เคยทำไว้ว่ามันต้องมีอะไรบ้างควรที่จะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่เราไม่ได้ไม่ได้บอกก็คือว่าเกี่ยวกับพวกห้องน้ำ เราไม่ได้มีนะแต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อซื้อมาแล้วมันจะเป็นคล้ายๆแบบมันจะเป็นถุงพลาสติกใหญ่ๆถุงนึงแล้วก็ มีผงอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเป็นแบบไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่เรียกผงไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกผงอะไรแต่ว่าเราเอาถุงพลาสติกใหญ่ๆอันนั้นน่ะครอบไปบนชักโครกเว้ยคือจริงๆถ้าคุณจะใช้ถุงขยะถุงดำอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เขาขายอ่ะคือเขาเน้นขายไอ้ตัว ที่เป็นผงผงอะนะซึ่งผงตัวเนี้ยมันจะทำอะไรผงตัวนี้ก็คือว่า ช่วย ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ของของเสียจากร่างกายเรา แล้วก็ น้ำที่นะมันเราไม่ต้องการแล้วอะ ไอ้นะไอ้ผงผงตัวนี้มันเหมือนแบบมันจะจับตัวเป็นก้อน ทำให้เวลาที่เราเอาไปทิ้งอะมันทิ้งง่ายอะไรเงี้ยแล้วมันก็ ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยซึ่งดีมากนะจุดๆนี้นะจ๊ะบอกเลยตอนนี้ก็หั่นกุ้งหั่นอะไรเสร็จแล้วเอ้ยเมื่อกี้เมาส์ถึงไหนลืม <laughs> เออนั่นแหละเอาเป็นว่าเตรียมของใครที่อยู่ญี่ปุ่นก็ เตรียมเอาไว้ก็แล้วกันเพราะว่าการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะจ๊ะสำหรับลูกๆเราก็เราก็เตรียมเอาไว้ให้เขาแหละอาหารการกินคือมันจะต้องเราจะต้องสามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องเตรียมเอาไว้สัก สาม สามหรือสี่วันอะที่เราจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอเขาอะไรเงี้ยเพราะถ้าจะเพราะว่าเท่าที่ถามถาม จากสามีเราเนี่ยนะว่า บ้านเราอะมันรับ แรงสั่นสะเทือนได้แค่ไหนก็คือบ้านเราก็รับได้เยอะเหมือนกันได้ประมาณระดับ เจ็ดอะ คือโยกได้ระดับเจ็ดไม่พัง แล้วก็บ้านเราสึนามิไม่มาแน่นอน เพราะว่าอยู่บนภูเขา ถ้าสึนามิถึงบ้านอีฉันรับรองแม่งโห โยโกฮาม่าแม่งหมดจริงๆ <laughs> พูดเลย เพราะว่าบ้านเราอะอยู่บนยอดเขา เพราะว่าหมู่บ้านอีฉันเนี่ยนะ ตอนแรกมันเป็นภูเขาฉันเคยถามเพื่อนคนหนึ่งที่เขาแบบเติบโตอยู่ที่แถวๆเนี้ยนะ เขาบอกว่าจริงๆบ้านเราเมื่อก่อนมันเป็นภูเขา แล้วก็ไอ้บริษัทที่ทำบ้านเนี่ยเขาก็ซื้อที่ตรงภูเขา แล้วก็ภูเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันตัดออกฟึบ ให้เป็นทางลาดลาด แล้วก็สร้างตึกอันเนี้ยขึ้นมา ก็หั่นผัก จริงๆฉันอยากพูดเรื่องไอ้นี้มากเลยอะ เรื่องการ เขาเรียกอะไรนะ เรื่องบ้าน เรื่องบ้านกับคอนโดในญี่ปุ่นอะ
ミコあっちに行って。あっち行って。ミコよく。
ว่าแบบ ความแตกต่างระหว่างบ้านกับคอนโดเป็นยังไงอะไรเงี้ย การที่เราจะเลือกซื้อบ้าน คือที่อยากพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า
じゃあパパに持ってって。
ใครที่ตามใน Facebook ก็จะรู้ว่าเราอ่ะ
パパ。
มีแก๊งที่คบคบกันเพื่อนคนไทยในญี่ปุ่นอ่ะนะ
パパ。やったよ。
เราจะเขียนอยู่ในนั้นเรื่องสภากาแฟ ซึ่งมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลเนี่ยเขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางจะย้ายบ้าน
ら、
นางก็จะแบบว่าสืบเสาะหา
いいだよ。
อยากได้บ้านตรงนู้น อยากได้บ้านตรงนี้ แล้วก็เราก็มานั่งคุยกันเรื่องของว่า เอ่อ มีบ้านดีกว่า
いいだよ。
หรือมีคอนโดดีกว่า ทำไมเราถึงเลือกที่จะซื้อบ้าน ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้คุยกับหลายๆคนเกี่ยวกับประเด็นนี้ หมายถึงว่าไม่ใช่ทั้งคน ไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยนะ กับคนญี่ปุ่นเอง ก็คุยว่าเธออยู่อะไร เธออยู่บ้านเหรอ ทำไมเธอถึงเลือกซื้อบ้านเป็นหลังอะไรเงี้ย ทำไมเราถึงเลือกที่จะอยู่คอนโด เราก็ถามสามีเรา ทำไมเธอถึงเลือกที่จะอยู่คอนโด ทำไมเธอถึงไม่ซื้อบ้านเป็นหลังๆอะไรเงี้ย ก็ถ้าจะให้พูดเรื่องนี้ก็ขอสองชั่วโมงนะ ยาวมาก อยากจะพูด แต่ว่ามาช่วยเลี้ยงลูกหน่อยดิ โดยเฉพาะพี่ลำ
あれ。
มาช่วยหน่อยอะ ทีนี้ถึงเวลาก็ตั้งกระทะจ้ะ มาแล้ว กระเทียม ใส่ไปเลย เรียวมาก
え、どこだよ。
อืม เอาไปเถอะค่ะ ก็กระเทียมให้หอม ชื่นใจ ใส่กุ้งไหม กุ้งเลย จุ่ม โอ้โห เยอะ ผัดไป ประเด็นคือว่าถ้าคนอยู่ที่ไทยอ่ะ ใช้เส้นสดอ่ะ คุณก็จะเร็ว เร็วกว่าเรา แต่ว่าเราอ่ะ ใช้เส้นแช่มา ใช้เส้นแช่น้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแข็งกว่าปกติ มันจะแข็งกว่าเส้นสดก็ต้องใส่เส้นไปบ้างแล้วก็ใส่น้ำจ้าไปเลยจ้า เหมือนต้มอ่ะ เหมือนต้มเส้นอ่ะ
マジ？
อืม จริงนะ จริงจัง คนอื่นเขาทำกันยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่เราทำแบบเนี้ย แล้วก็จนกว่าเส้นมันจะนิ่ม พอเส้นมันนิ่มก็ค่อยใส่ซอสใส่ผักผัด ระหว่างนี้ก็ รอ ระหว่างรอเราก็ไปเจียวไข่ ให้ลูกสาวที่แสนน่ารักของเรา อะไร อะไรอ่ะ <laughs> อะไรนะ น้ำชีวิตนี่ <laughs> ถามน้องอายว่าอยากกินอะไร นางทำหน้าดีใจแล้วตอบแม่ว่าไข่เจียว โอ้โห เด็กไทยมันโตด้วยไข่เจียวจริง ไม่ว่าใครก็ชอบนะ ไข่เจียวนี่ บอกไม่ถูกแต่ไข่เจียวไทย มันไม่เหมือนใคร <laughs> อย่างไข่ม้วนญี่ปุ่นมันก็จะออกหวานๆนะเนาะ แต่ไข่เจียวไทยมันจะแบบ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อย ลูกฉันเลือกที่จะกินไข่เจียวไทยมากกว่ากินไข่ม้วนนะจะบอกให้
いたよ。
ระหว่างนั้นเราก็นี่ไข่เจียว ใส่ผักชีด้วย เคยบอกไปแล้วใช่ไหมไข่เจียวอะ ว่าทำแบบสำหรับเรานะ ที่แบบรสชาติที่เราชอบกินอะ ไข่เจียวกี่ฟอง ไข่เจียวหนึ่งฟองก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่ง หนึ่งจากอะใส่ลงไปจักหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องแบบจากอย่างงี้นะ แบบจึ๊กหนึ่งอะไรเงี้ยหนึ่ง แล้วก็ใส่ซอส ซอส ซอสอะไร ซอสภูเขาทองหรือไม่ก็ใส่ซีอิ๊วอะไปอีก นิดนึง อย่างเนี้ยใส่ไข่สองฟองก็ใส่น้ำปลาไปสองจึ๊กจึ๊ก แล้วก็ใส่ซอสไปอีกจึ๊ก นี่อร่อย รับรอง ระหว่างที่ ผัดไทยเราก็ชะเง้อหน้าไปดูไข่เจียวกันหน่อย ส่วนหม้อโน้นที่เห็นฉันต้มพลาสติกอันนั้นไม่ใช่อะไรนะ อันนั้นคือเหมือนลูกชิ้นอะเป็นมีทบอล
ここに隠す。
อืมนิ่มแล้วนิ่มแล้ว เส้นโอเคละ เส้นโอเคแล้วก็ ใส่ซอสไปเลย หยิบมา ซอสผัดไทยดูดิ สองช้อนสำหรับสองท่าน
これ何？
อ๋อ คิดออกแล้วลืมเลย <laughs> ลืมใส่ไข่ ใส่ ใส่ไอเนี้ยไอผักดองไป ผัก
確認するね。ここが妖怪ウォッチになってたよ。
เหรอ
で、なんかこっちがこういう形に、
อ๋อ
こっちが妖怪ウォッチの。
ใส่ไข่ <laughs> ใส่ช้าไปหน่อย จริงๆมันไม่เรียกว่าคลิปสอนทำกับข้าวหรอกนะเนี่ย มันคือคลิปที่แบบทำให้ดู แล้วก็กินให้ดูแค่นั้นนะ
こっちを
อย่ามาคาดหวัง ว่าจะได้ความรู้ ไม่มี เฮ้ยแต่หน้าตามันได้แล้วนะ <laughs> เนี่ย ใส่ไข่ฟองดีไหม เฮ้ยจริงมันเยอะใส่ไข่ฟองอยู่ โอ้โหหม้อลูกชิ้นนี่ฉันเดือดแล้ว ปล่อยมันเดือดไปก่อนแป๊บ นี่เสร็จแล้วจ้าผัดไทยใส่พริกใส่มะนาวแล้วเปรี้ยวจี๊ดจับใจ
本当はね、なんか白いのがあるのに。
บีบมะนาวให้ดูจะได้เปรี้ยวปากอยากกิน
言ってたよ。
มาจะลองกินดูชิมดู
なんかみんな嘘嘘
อือหือ มันใช่
どこでだ
หายคิดถึงบ้านอือหือเผ็ดมาก พริกอันนี้เผ็ดจริงๆเลย
でみんなで無視してんだ。
กินผัดไทยมันต้องใส่พริกเนาะ อันเนี้ย หัวไชเท้าดองของญี่ปุ่น ใช้ได้เหมือนกันนะคล้ายๆกันมันจะออกหวาน หวานกว่าหน่อยเนาะมันจะออกหวานหวานอะแต่ว่า ก็ใช้ได้ใช้แทนกันได้ไม่เป็นไรหรอก
あれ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 
ชีวิตล่องลอยเหมือนอยู่อโยธยาอีกครั้ง เป็นการกินออกทีวีทีวีไหมไม่สิเป็นการออกกล้องกินกะกินต่อหน้ากล้องที่แบบ
あれいいじゃん。なんだ。
ไม่ได้สวยงามเลย <laughs> พอละแค่นี้ฉันเชื่อว่าหลายคนก็แบบ พี่ดิบทำร้ายจิตใจมากๆจริงๆนะคะณจุดๆนี้ อร่อยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอไปนั่งกินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อย่าเรียกว่าคลิปสอนทำเลยเรียกว่าคลิปทำให้ดู <laughs> มันก็กินโชว์แค่นั้นแหละ <laughs> เพราะว่าจริงๆสอนไหมมันก็ไม่ได้สอนป่ะไม่เห็นมีอะไรเลยซอสก็ซื้อเอาอะไรเงี้ย เนอะก็ถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบใฝ่หาความรู้ก็ลอง search ใน Google ดูว่าซอสผัดไทยทำยังไงอะไรเงี้ย
ここにね、穴ぼこ
เจอแล้วถ้าคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินไป
開いてね。
ก็ส่งมาให้เราก็ได้ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะแบบทำมันไหม <laughs> นะ
ここね、こう
ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
なったらね、
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ดิบซี่เสมอมานะคะดิบซี่ก็ขอขอบคุณมากนะจุดจุดนี้เลยทีเดียว
なんかジバニャンの形にしてね、ボールをね、アジビー玉でもボールでもちっちゃいね、
สวัสดีค่ะ
ボールでもい
ถ้ามีเวลาว่างๆเมื่อไหร่นะ
いし、ちっちゃいね。
ว่างเยอะๆกว่านี้
でもビー玉ビービ玉でもいいし、
จะทำคลิปยาวๆ
ビー玉でもいいから、
จริงๆเวลามันก็พอมีนะแก
それをね、
แต่ว่าล่ำมันแบบ
ここからこのうちで、
น้องกายเขาแบบว่ามันเป็นช่วงวัยที่เขา
いちの部屋に行ったら、
เขาต้องการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอลูกเราส่งเราส่งน้องไอเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็ทำงานบ้านอะไรนิดนึงแล้วเราก็ต้องแบบต้องพาน้องกายออกไปเล่นข้างนอกอะ
ポイントは
เพราะถ้าไม่พาออกไปคืออะไร
お菓子がもらえて、
บ้านพัง
にポイントは
รื้อทุกอย่างอะไรเงี้ย คือเขาเป็นช่วงวัยที่แบบ
服がもらえて、
เขาต้องออกกำลัง เขาต้องวิ่ง
さんポイントは
เขาต้องปีน เขาต้องทำนู่นนี่อะไรของเขาอะไรเงี้ยเราเป็นแม่เราก็ต้องพาลูกออกไป
男は電車をもらえて、
เพื่อเล่นอะไรพวกนี้
女は
ให้เขาได้ใช้ร่างกายใช้สมองของเขาในการหยิบจับนู่นปีนขึ้นนั่นเดินไปทางนี้ทางโน้นเรียนรู้อะไรของเขาอะไรเงี้ยนะ
おしゃれなネックレスそれで
นะ ก็ขอบคุณที่เข้าใจแล้วกัน
よんは
นะคะ ว่าแม่ลูกสองมันก็ยุ่งยากแบบนี้แหละ แล้วเราก็เลี้ยงลูกเองด้วย ไม่ได้ให้ใครมาเลี้ยงให้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
よんばんはね、雨で。
ก็บ๊ายบาย อือหือ
แม่แม่
อือหื
แม่
อ
ขอน้ำหน่อย
ค่ะอือหือ
พรีเมียม
กินกับเบียร์พรีเมียม มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ผัดไทยฝีมือภรรยา
อืม โออิชิ
มากไหม
อืม
เดี๋ยว
อือหือ
อะไร
อืม辛い。
อะไร
อะไร
うん。
แปลว่า
เผ็ด
うん。
<laughs> เผ็ดลามมา
เผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ดค่ะเผ็ดค่ะ
เผ็ด
น้องไอรู้ค่ะ
<laughs> น้องไอรู้ค่ะ
えっと半分字だっけ
<laughs> ฮะ
半分字だっけ
อืม เขาเรียกลูกครึ่ง น่าเกลียดที่สุดนะ ล่าม ครับยัง
うん、ほっちゃん。
หืม
じゃ。
จ้า Hello
Hello.
What's your name
Hi, ちゃん。
อ่านอะไรนะ What's your name
I O
<laughs> ฉันถามว่า What's your name
I
อืม
I
อ๋อ
I
เข้าใจไหม
I
I I'm ลิกคุงมาแล้ว I ลิกคุง ขออีกทีสิคะ What's your name
I eat that.
I'm ลิกคุงดีมาก น่ารักอะ
นะ
วันนี้ขี่จักรยานกลับบ้าน ถามน้องกายว่า What's your name น้องกายก็บอกว่า
I
I'm ดิกกึง
I eat that.
อืม ขี่จักรยานผ่านรถไฟ
อืม
ถามน้องกายว่า What is it น้องกายก็ตอบว่า I'm ดิกกึง <laughs> ถามน้องกายว่า How old are you น้องกายก็ตอบว่า I'm ดิกกึง <laughs>
ต้อง two years old.
ใช่ใช่ใช่พิงพง <laughs> บายบาย
Bye bye. Bye bye.
See you.
See you again. See you. See you.
อื้อหื
อ่า
อ พอพอแล้ว